เรียนแล้วก็จะจอดรถแล้วก็ให้ครูเวรรถก็เอาอุ้มเด็กลงไป
ครับ อืม
แต่หลังจากนั้นพอ หมดแล้วครูเวรรถก็บอกว่ารีบเรือหมดแล้วเอาผมก็จะขยับรถเข้าไปจอดในอีกที่หนึ่ง
คุณลุงได้มองกลับไปดูบ้างไหมครับ
พอไปจอดเสร็จแล้วผมก็จะเปิดประตูรถมาแล้วก็มาเพื่อสำรวจดูอีกทีว่ามีกระเป๋ามีปิ่นโตมีสตังค์หรือว่ามีเด็กอยู่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
สองครั้งก็มาไม่เห็น
ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็น
ดูทุกเบาะแล้วพยายามสังเกตแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เห็นครับ
หรือน้องเขาลักษณะเหมือนนอนอยู่หรือว่าไงครับถ้าอย่างนั้น
อันนี้ตรงผมไม่ทราบ
สมมติถ้าน้องนั่งอยู่
ถ้านั่งอยู่เห็น
ลุงจะเห็นใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าน้องนอนอยู่หรือว่าหลับเหรอครับ
อันนี้ผมไม่
ไม่แน่ใจ
แน่ใจ
คุณลุงถ้าคุณลุงไม่เห็นตรวจสองรอบไม่เห็นแปลว่าน้องเพิ่งขึ้นมาทีหลังเหรอคะเข้ามาในรถทีหลังเหรอคะจนเกิดเหตุ
อืม อืม
ขึ้นมาทีหลังก็ขึ้นจุดที่5
ครับ
หมายถึงว่าพอมาถึงโรงเรียนแล้วส่งรถตรวจรถเรียบร้อยแล้วเพิ่งมาเกิดเหตุน้องขึ้นมาตอนหลังเหรอคะ
ครับ อืม
เพราะว่าคุณลุงตรวจสองรอบแล้วแต่ไม่เจอเลย
ไม่ขึ้นตอนหลังครับขึ้นมาหลังจากที่ลง ให้นักเรียนลงหมดแล้วเนี่ย
ลง ครับ
แล้วครูเวรแล้วก็บอกว่าพี่เลือหมดแล้วผมก็เลยขับรถออก
ไปจอดที่ใต้
จอดติดที่
จุดนั้นอืม
ครับ
ตอนจอดลุงจอดรถที่ตึกนะฮะลุงได้รถเปิดประตูดูอีกไหม
เปิดครับเมื่อกี้บอกไปแล้วไง
เราขึ้นไปดูไหม
อืม
ก็ไปดูผมก็ก้มมองดูว่าที่ใต้เบาะใต้อะไรเงี้ย
แต่ไม่เจอ
ไม่เจอ
เห็นรองเท้าน้องอะไรไม่มีบ้าง
ไม่มีไม่เห็น
แล้วเบาะหลัง
ได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
อืม
เบาะหลังสุดได้ขึ้นไหมครับ
หลังสุดนี่ไม่มีครับเพราะว่าวันนั้นเด็กจะ
คุณ
ลาเยอะ
อ๋อ
ไปแน่แค่1 2 3 4
พอจอดรถแล้วคุณลุงไปอยู่ที่ไหนครับอยู่แถวตรงที่จอดไหมครับ
พอจอดรถเสร็จแล้วผมก็เปิดดูอย่างที่ว่าแหละพอเปิดดูเสร็จแล้วผมก็ไปกินข้าวแล้วก็ทำอะไรที่สอน
ซึ่งตรงนั้นมันไกลจากจุดที่จอดรถไหมครับ
อืม
ไกลกันไหม
ตรงไหนครับตรงกินข้าว
ตรงที่คุณลุงเดินไปห่างจากรถไปกินข้าว
อ๋อก็ประมาณ20 เมตร
รถจอดกลางแจ้งหรือว่าในที่ร่มครับ
หัวจะเข้าไปในที่
ครับ
โรงจอดรถ
ครับ
แล้วส่วนท้ายนี่ก็จะโผล่มานิดหนึ่ง
แต่ตอนถ้า
ซึ่งระหว่างนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงทุบกระจกหรือร้องกัน
ไม่มีครับไม่มีครับ
ล็อกรถล็อกไหมคะคุณลุง
เออใช่ไม่หรอก
ไม่ล็อกครับเปิดปิดเฉยๆ
ปิดเฉย
ถ้าเปิดเด็กเนี่ยจะสามารถเปิดเองได้ไหมลุงถ้าเปิดเป็น
โอ้อันนี้บอกไม่ได้ถ้าเปิดเป็นก็น่าจะเปิดได้
อืม ถามนิดนึงกรณีรับน้องๆเนี่ยรับตั้งแต่กี่โมงเช้าสุดกี่โมงน้องคนนี้ขึ้นกี่โมงครับหรือเด็กต้องตื่นเช้า
จุดของเต็มนี้เนี่ย7 โมงครับ
7 โมง
อืม
อ๋อก่อนจะมาถึงโรงเรียนใช่ไหมครับก็เช้าอยู่
ครับ เช้า
อืม
ก็ทำอย่างนี้เป็นประจำก็นัดจุดเนี้ยบางวันก็ไปถึงผู้ปกครองก็บอกผมมาบอกครูไปก่อนครับผม
แล้วเราจะมา
ครับ
ไปแล้ว
ถึงโรงเรียนประมาณกี่โมงคะรับเสร็จแล้วอะ
อืม อันนี้แล้วแต่ว่าถ้ารถติดหรือไม่ติดแต่วันนั้น รถเยอะหน่อยก็มาถึงโรงเรียนประมาณ7:20 7:20 7:25ประมาณเนี้ย
ถามไม่รู้อีกฝ่ายหนึ่งก็หลายสังคมก็กระแสว่าอาจจะไม่ใช่เรื่อง ติดในรถอาจจะเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยลุงมองว่าคุณครูกับเด็กอะไรประมาณเนี้ยครับ
เรื่องเด็ก จัดฉากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จะจัดฉากไหมแหมผมก็ตอบลำบากคือผมก็ตอบตามที่เห็นตามที่เป็นจริงพูดตามความเป็นจริงทั้งนั้นแต่จะบอกจัดฉากจะอะไรงี้ตรงนี้ผมไม่
ครับ ครับ
ให้คำตอบไม่ได้เพราะผมก็
ก็คุณครูอะไรกับเด็กก็
ก็ มัน แล้วแต่มุมมองของผู้ปกครองของ คนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ
ครับ
ฮะ
คุณลุงที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุลักษณะ
อืม
ไม่ลักษณะนี้ไม่เคยมีแล้วผมอยู่40
นี้เกิดขึ้น
ปีก็ยังไม่เคยอะไรมีเลย
อืม
เนี่ย
ขับรถมา10 ปี
ฮะ
ทุกวันจะมีการตรวจยังไงบ้างครับ 40ปี
ตรวจทุกครั้งก็ตรวจอย่างเงี้ยคือพอคุยรถตรวจแล้วผมก็จะมาตรวจอย่างเงี้ยทุกครั้งเป็นประจำไปคุยแล้วก็บอกเอาพอหมดแล้วก็เอาไปแล้วคุยเรื่องก็เอาไปหมดแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไปตามนั้น
อืม อืม
สุดท้ายคุณลุงอยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองไหมคะ
ครับอืม
ก็ ขอแสดงความเสียใจอ่ะก็ต้องขอโทษผู้ปกครองด้วยที่มันเกิดเหตุการณ์ที่มัน ไม่อยากจะให้เกิดอ่ะก็ไม่อยากให้ใครเกิดแล้วก็หัวอกเดียวกันถ้าผมมีลูกมีหลานผมก็
ครับ
เสียใจเช่นเดียวกันนะทางนี้ก็ทางเรียนก็จะ รับผิดชอบในส่วนของ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางโรงเรียนแล้ว
ครับ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม